ชุมชนบ้านพับหมู่ที่เจ็ด ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในปัจจุบันชุมชนบ้านพับมีผู้นำชุมชนชื่อว่านายพรศรีสุข เส้นทางคมนาคมของบ้านพับจะติดต่อกับถนนหลวงอุบลราชธานีหมายเลข สามศูนย์สองหนึ่ง เครื่องมือชิ้นที่หนึ่งแผนที่เดินดิน จากการลงพื้นที่สำรวจบริบทชุมชนด้วยตนเองพบว่า ชุมชนบ้านพับมีพื้นที่ประมาณ หกพัน ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ มีจำนวนหลังคาเรือน หนึ่งร้อยหกสิบสาม หลังคาเรือน มีจำนวนประชากรทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า คน และเพศหญิงจำนวน สามร้อยสามสิบแปด คน เครื่องมือชิ้นที่สอง ผังเครือญาติ ผังเครือญาติที่เราได้นำมาเป็นตัวอย่างคือครอบครัวของนางมณีรัตน์ ปูนทอง บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ที่เจ็ด ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โครงสร้างองค์กรชุมชน ประกอบไปด้วยนายพรศรีสุข ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน นายเทิดศักดิ์ศรีสุข และนางวัชราภรณ์วันโท ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคณะกรรมการประจำหมู่บ้าน กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และกลุ่มศาสนา ระบบสุขภาพชุมชน ประกอบไปด้วย ห้า หัวข้อ ได้แก่ สถานบริการ คนในชุมชนส่วนใหญ่นิยมไปใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติบ้านยางน้อย คลินิก โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลเขื่องใน อาชีพ ในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ทำการเกษตร รับราชการ อาหารที่นิยมบริโภคส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพื้นบ้าน อาหารตลาด ผักสวนครัว ความเชื่อ ชาวบ้านในชุมชนบ้านพับมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การจับเส้น ไสยศาสตร์ และเชื่อเรื่องผี ยาที่นิยมรับประทานก็จะเป็นยาแผนโบราณ ยาแผนปัจจุบันทั่วไป ปฏิทินชุมชน แบ่งเป็นด้านเศรษฐกิจ ประกอบไปด้วย เตรียมดินสำหรับปลูกข้าว หว่านข้าวนาปี เก็บเกี่ยวข้าวขึ้นยุ้งฉาง เก็บฟางที่แห้งแล้วไว้ทำการปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ ปลูกพริก แก้วมังกร ผักสวนครัว กรีดยาง กิจกรรมต่างๆจะแตกต่างกันไปในแต่ละเดือน ดังภาพ ต่อมาเป็นด้านวัฒนธรรม กิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรม ประเพณีของไทยทั่วไป กิจกรรมต่างๆก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนดังภาพ ประวัติศาสตร์ชุมชน เมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมา หรือประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้มีชาวบ้านหนองบัวลำภูกลุ่มหนึ่ง ได้อพยพลงมาตามลำน้ำชีเพื่อแสวงหาโชคลาภและหาแหล่งทำมาหากิน ที่มาของชื่อบ้านพับ ในอดีตมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง เวลาสุกจะมีสีเหลืองรับประทานได้ มีรสชาติหวานอมฝาด เรียกว่าชันมะพลับ ชาวบ้านจึงได้นำชื่อนี้ไปตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน ว่าเป็นบ้านพลับตามต้นพลับ ซึ่งทางอีสานมักจะออกเสียงสั้นๆว่าพับ และหลายปีต่อมา ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้บุกเบิกแหล่งทำมาหากิน ไปยังแหล่งน้ำลำเซบาย ห่างจากบ้านพลับประมาณ สาม กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาหลายปีเป็นหมู่บ้านใหม่แยกออกจากบ้านพับ เรียกว่าบ้านวังมนและบ้านนามนในปัจจุบันค่ะ ประวัติศาสตร์ชีวิตบุคคลสำคัญที่เราได้นำมาเป็นตัวอย่าง ได้แก่นายพรศรีสุข ซึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านบ้านพับหมู่ที่เจ็ด ตำบลก่อเอ้ในปัจจุบัน เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อายุ ห้าสิบหก ปี ได้เข้าเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่โรงเรียนบ้านพับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้บวชเรียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมาได้แต่งงานกับนางปทุมมีศรีสุข เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เข้าเรียนที่กศน.เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเข้ารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์การเจ็บป่วยในชุมชนบ้านพับหมู่ที่เจ็ด จากการลงพื้นที่สำรวจและสอบถามปัญหาสุขภาพ และจากการทำแบบสอบถามผ่าน Google Form เราได้ปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งก็คือโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ไตเรื้อรัง ตับเรื้อรัง มะเร็งทั่วไป นอกจากนี้เรายังได้ทำการประชาคมร่วมกับชาวบ้านในชุมชนบ้านพับหมู่ที่เจ็ด ในการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสุขภาพในชุมชน ได้ปัญหาสุขภาพ อันดับที่หนึ่งก็คือการปวดข้อเข่า และสาเหตุที่มีโอกาสทำให้เป็นโรคปวดข้อเข่าที่พบจากการทำ Web of Course พบว่ามาจากข้อเสื่อม โรคประจำตัว การประกอบอาชีพ และอุบัติเหตุ ดังนั้นจากการสำรวจปัญหาสุขภาพของชุมชน ทางนักศึกษาจึงได้จัดทำโครงการที่มีชื่อว่าโครงการส่งเสริมและป้องกันภาวะปวดข้อเข่าในผู้สูงอายุชุมชนบ้านพับหมู่ที่เจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะปวดข้อเข่าและการดูแลตนเองอย่างถูกวิธี โดยการดำเนินกิจกรรมของเรา กิจกรรมที่หนึ่ง เราได้มีการลงพื้นที่ให้ความรู้ให้แก่ชาวบ้าน เรื่องสาเหตุและอาการปวดข้อเข่า วิธีการป้องกันที่ถูกต้อง และวิธีการเลือกรับประทานอาหารที่บำรุงข้อเข่าได้ โดยมีการให้ชาวบ้านทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่ามีทั้งผู้ที่ได้คะแนนมากและได้คะแนนน้อยปะปนกันไป แต่หลังจากการบรรยายให้ความรู้ พบว่าคะแนนเฉลี่ยแบบทดสอบหลังเรียนจะสูงกว่าแบบทดสอบก่อนเรียน แสดงให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และกิจกรรมที่สอง เป็นการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันโรคปวดข้อเข่า ท่าออกกำลังกายที่เราได้นำไปให้ผู้สูงอายุในชุมชนบ้านพับนะคะ ก็จะเป็นการยืนจับเก้าอี้และออกกำลังกายที่ย่ำอยู่กับที่นะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในขณะออกกำลังกายของผู้สูงอายุได้ และนอกจากนี้เรายังได้สอนวิธีการลุกนั่งที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของข้อเข่าด้วยค่ะ และในสุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ประจำวิชาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเฉลิมพระเกียรติบ้านยางน้อย ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านและเหล่าสมาชิกอสม และประชาชนในชุมชนบ้านพับหมู่ที่เจ็ด ที่ให้การต้อนรับและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการดำเนินงานครั้งนี้ พวกเราขอขอบคุณค่ะ